แล้วนะครับ เอาอี
เนี่ยแทนว่ะ
โรยตรงนี้มั้งเนี่ย
เออมาแบ่งมาแบ่งมา
ก็รู้ เจ๊มาเนียบที่ไหนก่อนลงมาเนียบให้ปลาเทาก่อน บอกให้ปลาเทาต้านมันวันนี้มาต้านให้ปลาเทา วันนี้มาต้านให้ปลาเทา
ไม่เหลือหรอก
นาวีเมื่อกี้ล่ะไอ้ที่เลขอันนั้นอยู่ไหนแล้ว อ้าว
เอาผ้าอ่อน
อ้าว อ้าว
เออ
อ๋ออยู่นี่อยู่นี่ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่ามันจะเป็นเลขอะไร
เอาผ้าอ่อนพ่อหลง เออ
ต้องเผาเหรอ
ใช
เออ่ เอาตุอันนี้ด้วย เอาไว้ละลูกไว้เลย
เชี่ยจะนั่นน่ะมัดไว้จบก่อนนี่ยังวะ
อืม
กระตุ้นสะตุ้น
กำกำ กำไปเผา
ฝากกระตุ้นก่อน
เลือกที่ไหนอะ
แล้วแต่ดวงใครดวงมันนะครับ เดี๋ยวเราจะ
ขอปตานมาขอเรียกเขาเลย
ชิ่งยิ่งฟู่กุ้ย
ตุ้นขอทางหน่อย
ไม่มีอ่านเป็นเปล่า
ข้าวเลยกินหวาน
เรียบไปลูกนี่ไปนี่
อ่านว่าอะไร
ไม่รู้
ไปนี่ป่ะ
นี่ภาษาจีน
อันเรียบที่แตงโมนั่นก็ได้
อ่านไม่เป็นใช่ไหม
มันเรียบเวลาป่ะมันจังเนี่ยป่ะ
ซื่อบื้อ
อ่ะจับอ่ะอันเรียบที่ปุ้ง น่าจะไว้สอง
ไหน
อ่า
ฝ่ายเต้น
ยาตัวแล้วป่ะ
กำเขาดิมาเตอร์อันนี้
ทางเอาไว้สองตีค่ะ
รุ่นขอทางหน่อย
ลื่นทำไมสิ
ปักที่ไหน
ปักไว้ก่อนสิ
ปักที่ไหนเนาะ ก็ดิมาเตอร์มันจะออกเรียกอย่างเนาะ
นี่คืออะไรอ่ะ
เออไปเลย
เผาได้เลย
เอานั่นมาอีกมา
นี่เรียบร้อย
เอา
ตลกก็ร้อนอ่ะ
ตรงนั้นมา
ดูขอ ดู
ไม่เผา
มอเตอร์มีหางพองเนาะแน่เนาะ ในมีอโล มีทองคำเดี๋ยวนี้ บาทละ สี่หมื่นแล้วนะครับ
อารมณ์แตกได้ยังไงอ่ะก็
มีหมวกด้วย เอาหม้อหุงข้าวด้วย <laughs>
อันนี้อันนี้ด้วยอะลูก
เจ๊เจ๊หนึ่ง
อ่า
เออ
หม้อหุงข้าวเลย ไอ้ปักเหรอปักเสียบก่อนนะ <laughs> ใช่เอามาทำเนี่ย มีเพื่อนเพื่อนหนึ่งหลัง คอนโดมิเนียม มีคนใจหนึ่งก้อนรู้ไหมคนขับรถหนึ่งก้อน อุ้ยเลขอะไร รู้ยัง
อยากนิดเดียว
เนี่ยแก้วแหวนเงินทอง อืม รองเท้าด้วยมีเสื้อสูทด้วย เลี้ยงก่อนเลี้ยงก่อนเสื้อสูท
ก็หนูขอเลยด้วยสิ
มีหมวก
ไปแล้ว อาวีนี่มาปักเร็วลูก
โอ้
นะ
ทองคำหนาเมียนะ
มาปักเร็วนั่นน่ะ
เออ
มาขึ้นมาค่ะ
ทองคำทองคำ
อ่านั่นหนูปักอีก ใช่ไหมหนูปักหมดเลย
เฮ้ยเอาล่ะ
วู้ เออเขาฟัง
เอาเลยเอาสิ
จะเล่นเลย
เดียว เอาเลย ผมทำผมเยอะแล้ว
เงินไว้ตลาดไปไหนหมดอ่ะ
เฮ้ย นี่นี่เงิน
เงินทองไปไหนหมดอ่ะปอปอ
อันนี้เว้ยเว้ย
บอก 可以用在天堂与地狱地狱สามารถใช้ได้ทั้งสวรรค์และนรก
อืม
ไม่ค่อยปากอ่ะบอกว่า
อ่าไว้ธนาคารมา
เอ ที เอ็ม วันนี้บอกรหัสผ่านไปหรือยัง ของ Mastercard
เอา น้องเว้ยเสร็จแล้ว
บัตรอัจฉริยะ
เนอะไว้เดินทางมันอยู่นี่
ตลอดชีพ ใช่ครับใช่ ใช่
เนี่ยไปเดินทาง ไปขามโค
มันเอาไว้พาสปอร์ตนะ
อืม
เดี๋ยวพี่เป็นรูเลย
มีมีสองใบนะครับ ถ้าที่ไหนรูดบัตร Mastercard ไม่ได้ก็มีบัตรวีซ่าอยู่
มันไปไม่มีแล้วมัน แล้วเผาตีแล้ว
โอ้ยปอคำนะ มันจะไหน
หมายเลขอะไรอะโกโก้รู้สึก
โอ้ปอ
ตั้ง
เฮ้ยรู้แล้วหมายเลขอะไร
เขาในหมูยักษ์
เรียกอะไรลูก
อันนี้เนื้อสัตว์
มันตัดปีเขาเอ้ยเอาเมื่อปีที่เนี่ยเอา
อันนี้ไก่ อันนี้มะกอกไม้อันนี้หมักแกงให้ปลายักษ์
อ้าวที่อย่างนี้เลย
พี่อย่าเหยียบ
นี่ก็ฝักแกงปอปอ
อย่าเหยียบอย่าเหยียบเอาสิ
ช้ำเอิบช้ำเอิบตะ
เป็นรู
ประตูมาเลย
อะไรอ่ะเออ
ว่าทำสีก็ไม่พอร้อนนะแกถอกนี่นั่นน่ะถอกที่คาย
นี่ดูนะครับ ว่าเลขอะไร
มามา
ยังไม่ออกมาเลย
เออตอบตอบตอบเ
ตั้งใจบนหนาอ้าวเราเนี่ยถอกถอกนี่ก็ว่าถอกนี่แน่ก็ว่านะพวกมา
อ่าฉีกไข่นั้นสิ
ใช่
วันนี้ คิดถึงแฟนเก่านะครับ
แล้ว ไปเลยอ่ะ
<laughs>
ไม่เหมือนกันเลย เป็นตัว
เก็บถุงไว้เก็บถุงไว้
ส่วน ส่วนคนเสื้อขาวนี่โสดนะครับ
อัลโหล
โสด ตอนนี้โสด
ไปใส่ตรงไปใส่ขยะตรงนู้นเจ๊
อันนี้ไม่เอาออกมาคือดูอันนี้จะดูนะ
ไม่ต้องออกใส่เลย เนี่ยพี่มันมาเกาะตอนนี้แล้วนี่เป็นอย่างนี้เปียงข้ามมาไหน
<laughs> อ่า
เปียงอ่ะ
ข้าม
ข้ามอ่ะ
ทอง
น่ะอะไรยังมา
ของแท่ง
เอาละเครื่องมาเจ๊ไหม
แท่งทอง
เนี่ย เอารอนี่ไอ้ของเจือกมันรู้ไหม
อืม
อย่างนั้น
มาลวนยกตัวไหนเอายาฝิ่นเรามาไว้ในนี้อย่างไร
อืม
โล
เอา
เจเอาสิ
ไอ้นวลเอาลิ้นน้ำมันกับป้ายไว้ที่เสาเฮือนนะ
เอากะละเมมาให้ปะเทาอ่ะ
เนาะ
ที่ปีวุ้นอ่ะ
คาราเมคืออะไร
กะละเมสีดำนั่นน่ะ ปะเทาในห้องอย่างเป็นเต้เป็นว่า
นะ
ไปจุด
นะ
ไปนอกกันเพียงนี่ไม่ใช่อะไรกะละเมอะไร <laughs> ด่าด่าข้างใน
เออ
เออไม่แกนั่งสินะ
เก็บเลยเก็บเลยเก็บเก็บเก็บขยะเก็บนั่นมา
เนี่ย
แป๊บนึง
อ่ะขยะเนี่ย
เอา
เอาเก็บใส่ขยะเลย
เลขที่หนึ่งกำลังมาแล้วนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าเลขอะไร
โอ้จะเรียกเก็บมันจะอะไรมัน
ตอนนั้นเนาะ <coughs> ปันแทงเรานะเอาชุดตองปุ่นอ่ะ
วิออกอะไรเลขอะไรเธอชอบเลขอะไร
มันไกลใช้เลขตัวแมงแล้วหนึ่งอัน
ไม่
หกเจ็ดเก้าไม่เออบอกแล้ว
แล้วไฟแจ็คไหม
ไม่ใช่
ที่เดิมละ
เอาชาแรงงานเลย อ่ะก็ก็จะไม่กดออก แล้วแกไม่ได้แต่โคตรไทย ไม่ไม่ดีเลย
เอาไปจุดประทัดได้เอาไป
เอาไปเช็คมาสิ
กล้าจุดหรือเปล่า
เอ้ย
เอา
จุดเป็นร้อยเลย
ไหนไหนไหนคุณพูดกับจุดก้อย
เก็บไว้นะเก็บไว้นั่นนะขยะนั่นนะ
เอาไปจุดให้เอาไปจุดดิ
ไม่เอา
มา
อ่ะ
เดี๋ยวกันกันรอสักครู่กัน
ไปอ่ะไปอ่ะเมียนสิจุดมาแจกไว้นั่นไป ก็จ่องแดนไว้ไอ้
เก็บไว้ไป
ให้โกจุดไอ้พี่ให้โกจุด
ไม่ได้เรียนกันตั้งหลายวันคู่ฮะ
ไอ้พี่ให้โกจุด
กำกระจุดกำกระจุดกำเร็วกระจุด
มา
เดี๋ยวค่อยใจเย็น
เอาเอาโทรศัพท์ลงมา
อืม เลขแรกมาแล้วนะฮะเลขแรก
ไปไม่ ต้น
เรียกเรียกศูนย์
เป็นอะไรดูดีๆ
ไหน
เลขอะไร
เลขอะไรวีดูดิ
เลขศูนย์
เออ
เลขศูนย์
เลขศูนย์
เออ ไม่หินหลงเลยขึ้นมาอยู่ตั้งในอะแล้วนะ
ศูนย์ไม่ฉีกใช่ไหม
ไม่ต้องฉีกแล้วได้แล้วเนี่ย
นี่คืออะไรอ่ะ
เอาไว้ตั้งเหนือเนี่ยมันเป็นลูกยากเอาไว้ขยับไปนั่นเลยเนี่ย
หมักโมงแล้วมาแล้วนั่นไปไหน
อืมว่าเอาไว้รอบหัวเนี่ย
ตู้เย็น
เอาลูก
อืม
เอามาเมียว
โอ้ยไม่เอาเธอเปิดฝาหม้อทำไม
กินข้าวเหรอ
เธอจะหุงข้าวเหรอ
เดี๋ยวไปนะมันกวางมันนะ
<laughs>
เจอแล้วนะจ๊ะ
ครับมันก็ไปเหนือมันนะแคบมันนะ
มาจุดอะลูก
เอามีเดี๋ยวค่อยจุด
เอากวางมาจะได้
มัน
เดี๋ยว
กัน
ไวหนาแน่นะ
โอ้ยเดี๋ยวค่อยจุด
วิ่งนะจุดแล้วก็วิ่งนะเธอจะวิ่งไปทางไหนรู้เรื่อง
มันไวนะลูก ไม่แรงอะแล้วเหรอ แรงมาไม่ไวนะ
วิ่งไปทางไหนเธอจะวิ่งไปทางไหน
ไปทางนู้น
เออเนี่ย เตรียมทางวิ่งไว้ดีๆ
แล้วก็เราเขาไปกินข้าวกัน
กินข้าวเตออ่ำไปยาวนี่ น้องเหมียวถามแม่เธอที่คิดถึงแฟนคนที่เท่าไหร่
ไม่รู้โอ้จุดไฟมันเนี่ย
<laughs>
เออจุดตรงนี้เลย
เลขอะไรเลข
เลขอะไรแม่เหมียว
พอละพอละพอละ เราว่าจุดแล้วเหรอ
เลขแรกเลขศูนย์นะครับ เดี๋ยวรอดูอีกสองเลข
อัลโหล
มันมีสองตัวสามตัว
สามตัว
เออใส่เลย
อัลโหล
อันนี้เผาแล้วนะครับ เอาไปแล่นเลยแล่นเลยแล่นเลยมันก็เงียบเป็นแตกกันเนี่ย
อ่ะบ้านนั้นเชียงเราจุดมันจะ
จุดมัดแต่เลยใช่ไหม
อันนี้เป็นเอสลาคนที่สองนะใช่ไหม
อ่ะ
จุดเลย
ตังก็ไม่แกะพวกเธอนี่
โอ้
เออพอก็จำไม่ดีใช่ป่ะ
เอาไม้เคลียร์กันพี่ไม้เคลียร์กันลูก
ไม่ อ่าหมอเขากินกันแล้วนะ
รีบไปเก็บไป
อัลโหล
โทษวันยกจนได้เอาหมอเขาก็
อัลโหลไฟลุกมากมาด้วย
กินเปียกเนี่ย
โอ้มาแตกโดนแน่นั่นน่ะ
เออเงี้ยมาแจกก็มาแจกก้อย
ไปเลยไป
โอ้ยโอ้ย
โอ้
โอ้ยโอ้ย
น้ำมันน้ำมันปั๊มอำเภอไม่เคยมาสักปีเลยค่ะ
เออ
อืม
มาแจกไปคืออุ้ย
ปีที่แล้วก็มีนี่ปีที่แล้วนู่นน่ะ เราถ่ายวิดีโอไว้อยู่นี่
เนี่ย
ฮัลโหลอยู่ตรงนี้เหรอ
อันนี้
เอาแล้วก็จุดเอง
อ่า
อ่าจุดด้วยกันมา
แต่น้ำมันไม่เคยมาสักปีเลย
จุดอะไร จุดใส่ข้างล่างนะ
อืม
ใส่ข้าง
โอ้เราจับเงินนะครับอากาศที่ละบ่
เออใส่เลย
เนี่ยไม่โดนเสียบเลย
ชื่อผิดมังกลามัน
นี่มาถึงตัวแล้วนี่ฮัลโหลยังมีตัวเก่าแค่ไหน
ออกคนออก
เออ
เลขอะไรอ่ะ
ไป
ไปดูดิ
เฮินมา
เดี๋ยวดี
อ้าวทำไมมันไม่ไหม้อะ ฮัลโหล
เอาวิเอาวิเอาวิ
ไม่ส่วนอีกแล้วเหรอสูตรสามตัวมั้ง
จุดเลยครับพี่
กูก็จุดเดี๋ยวกูก็บอกจะจุดไง
เออ
อยู่ดิ
จุดเลย
ดูสิกูกู
เลขอะไรครับพี่
เลย
วิ่งนะวิ่งนะ
วิ่งนะวิ่งวิ่ง
เอาน้ำเปล่ามาเลยใส่มั่งไปหน่อย น้ำเปล่าอ่ะ
คนนั้นนู้
ไหน
ว่ามันจำเนี่ยคนนั้นมา
อัลโหล ยังไวนี่วิ่งไปหมดแล้ว
ก็ไม่บอกให้เราเลยอ่ะเราเรียนไม่ทันเลยอ่ะ
วิ่งไปหมดแล้วบ้านนี้ไปอยู่บ้านนู้นแล้ว
เอาเทสน้ำมาคนน่ะ น้ำขวดออกหน้าเทสมา
ตกใจหมด เรื่องไม่ทันเลย
ไอ้นี่ไม่ใช่ไม่ของแก้วแก้วเนื้อมันแก้ว
ดูระเบิด ศูนย์สามตัวแน่นอน
ไม่ใช่
ไม่ใช่ซ้ำของแก้วแก้วเนื้อแก้ว
เลขอะไรยังไม่มี
หนึ่งเก้า
เฮ้ยวีกระตั้นไป
ใช่เหรอ
ถ้า
เออ
ใส่ติดเต็มแล้ว
วีมถึง ฮะ
มามามาแม่เอามาเปิดตามนี้
ออก
อันนี้ว่า
อ่อมอ่อม
เอาเงินอะไรไม่เผา
เอาไปก็ไปใส่กะที่มันอันนั้นก็เอา
อืม
ไอพี่เธอชอบเลขอะไร
มาเก็บ
ไม่บอก
บอกเลยสิ
ไม่อยากบอก คุณชอบเลขอะไรบอกมาก่อน
หนึ่งสองสาม
อันนี้ไม่ไม่จุดเหรอนี่เขาไม่จุดอ๋อ
หนูก็ชอบเลขหนึ่งสอง
จุด
ศูนย์
สาม
ที่ไหนอ่ะป้า
เก้านะ
หนึ่งสองสาม
<laughs> ก็ทุกปีมันไม่มีนี่
นั่นน่ะจันทร์ขึ้นทั้งฟ้านั่น
อ่าอันนั้นเลขอะไรเนี่ย
ตรงนั่นแหละ
น้ำน้ำเปล่า น้ำตับ
ไป
เย็น
มาแล้วนะครับ เลขนะครับ ศูนย์เก้านะครับดูชัดๆนะครับ
เลขที่ออก
เออ
เหลืออีกตัวหนึ่งรออีกตัวหนึ่ง
ศูนย์เก้าหนึ่ง
ใช่เปล่าเนี่ยไม่รู้
ไหนเลขอะไรอ่ะ
สี่ศูนย์ หกเจ็ดหนึ่ง
ลุงปุ้นประหยัดน้ำนะครับตอนนู้น <laughs>
แม่ก็ขอไทย
ไหนเลขประทัดเลขอะไร
สี่ศูนย์หกเจ็ดหนึ่ง
นี่ สี่ศูนย์ หกเจ็ดหนึ่ง อันนี้อ่านว่าอะไรภาษาจีนมั้ยเมียว เธออ่านว่าไง
ตาอะไรก็ไม่รู้
คุโซ
大这
ตา
ตากูตาลี่
大古大力
ไม่รู้เรื่องเลย
เจ๊แจ้ไม่รู้เรื่อง เออ อะไร ร้อนร้อนใส่เลยเออเออเออ
โอ้น้ำพุทโธเขาจะนอนไอเก็บมาลูกน้ำกินมานั่น เก็บมา
เห็นเลขไฟป่ะจอน
เออเอ้ยจะตกแล้วอาวีหนูเลือด
ทำอะไร ใส่ซ้อมป้าแวนใส่ซ้อม
ขึ้นสมองไม่ตาย ด้วย
เหลืออีกเลขหนึ่งครับตอนนี้เรารออีกเลขหนึ่ง
เพื่อนรถผม
รอฉันรอเธออยู่แต่ไม่รู้เธอออกเมื่อไหร่
อ๋อ
เจ็ดเก้า
เลขเก้า
เลขเก้า
ไหน
เลขศูนย์
ไหน
อุ๊ยเย็นได้มือตกสิ
หนึ่ง
สอง
สาม
เลข
อ่าแล้ว
อ่า
ศูนย์อันนี้เลขศูนย์
ก็ไป
แปดแก่เขาวันนี้
แปะเลยแปะเลยเองก็เอาก็ได้
หนึ่ง
แปดแก่เขาวันนี้
ก็แปดแปด
แปดนะ
อ่า
ไอ้บ้า
ไม่อีกบ้าง
กินอิ่มว่าปะเท่า
ยัง
ยังนะ <laughs> เห็นไหม
ฮะ
เลขไฟเรา มาเลย
เอาให้ได้ <laughs> เอาให้ได้
ถามปะเท่าแล้วกินอิ่มหรือยังเนี่ยนะ
ยังไม่อิ่ม
ถามเลย
งูทำแล้วไงยังไม่อิ่ม
เธอถามดูดิยังไม่ออกออกเสียงเลยถามดูดิ
<laughs> ยังไม่อิ่ม
ยังไม่อิ่มเธอยังไม่อิ่มเธอยังไม่กินข้าวเลย
<laughs> กินแล้วเก้าเก้าหรือศูนย์นั่นแหละ
กินอะไร เนี่ยเอามา
เอาให้ได้
เก้าศูนย์เลขสามอันที่สาม
แปด
ศูนย์
เดี๋ยว
ไอ้ขอ
เก้า
เอาวีมา
ศูนย์เก้าศูนย์
เร็วเดี๋ยวเธอลืมนะ
ศูนย์เก้าศูนย์
เออ
ไม่ใช่ศูนย์เก้าเก้าศูนย์เก้าเก้า
มาแล้วนะฮะ
เออใช่ศูนย์เก้าเก้า
อุ้ย เนี่ยเห็นไหมบอกแล้วศูนย์เก้าเก้า
แต่หนูบอกว่าศูนย์
เนี่ยบอกว่าศูนย์เก้าเก้า
ศูนย์อะไร
ศูนย์เก้าเก้า
ดูชัดๆ
ก็ศูนย์เก้าเก้าไง ไม่เลือก
ศูนย์เก้าเก้า ถูกแล้วนะครับศูนย์เก้าเก้าอยู่แล้วว่ากันแล้ววะนี่โอเคแล้วแต่ดวงใครดวงมันเอาพี่บอกดิ
เฮ้ยศูนย์เก้าเก้า
ศูนย์เก้าเก้าได้ว่ะ
เออศูนย์เก้าเก้าแล้วแต่ดวงใครดวงมันนะพี่นะ
เออ
บอกมานี่
ไม่บอก
ไม่บอกนะบ๊ายบายก่อนนะพี่
ไม่ไม่บ๊ายบาย
บ๊ายบายเราจะปิดแล้วนะ
บ๊ายบาย
จุ๊บจุ๊บดิ
มา
ไหนจุ๊บจุ๊บ
ทำไม
จุ๊บจุ๊บด้วย
ไปด้วย <laughs>
ไหนจุ๊บจุ๊บด้วย
ไม่
นี่นี่นี่
ไม่
บ๊ายบายก่อน
ไม่บ๊ายบาย
ไปแล้วโอเคเรียบร้อย